สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่ที่วัดสัตหีบนะหลังจากไหว้พระแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่านะเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้มีอะไรบ้าง จริงๆที่สัตหีบนี่มีของกินเยอะนะ
เข้าไหนหรอก
ตรงนี้ก็จะมีแจงรอนเจ้าเก่าเจ้าประจำนะแต่เคยมาทำละเดี๋ยวไปดูอื่นนะผมชอบเจ้าหนึ่งเป็นเนี่ยนั่นเจอละจริงๆเห็นแกอยู่ข้างในนะแต่ว่าผ่านๆตาก็เหมือนจะมีเนี่ยผมว่ามะม่วงปลาหวานตัวนี้อร่อยอันนี้เป็นตลาดในตลาดสัตหีบนะไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนคุณลุงแกขายแล้วก็ผมจำสัญลักษณ์แกได้เนี่ยใช่ไหมเนี่ยมะม่วงน้ำปลาหวานเปรี้ยวปากไฮโซเอ๊ะใช่เจ้าอยู่ในในวัดไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนอยู่อะตอนนี้ย้ายที่แล้ว
ใช่ไหม คุณ
ที่เคยอยู่ตรงร้าน
เออคุณลุงแกขายผมเห็นแล้วแกชอบอ้าวนี่เอาชิมมาใช่ไหมเจ้าเดียวกันไหมฮะ
ใช่ค่ะได้เดียวกันค่ะ
อ๋อนี่แหละนี่แหละ
ถ้ามีแบบนี้จะมีเจ้าเดียวกัน
อันนี้อร่อยนี่อร่อยเนี่ยดูแกทำมาทุกวันนี่วันละสองหม้อนะ
ค่ะ
สองหม้อนี่นะฮะแล้วก็ดูนะฮะนี่ใครจะมาก็มาอุดหนุนได้ครับผมว่าอร่อยเลยแหละเพราะผมชิมแล้วนะดูมะม่วงอันนี้ใช้มะม่วงพันธุ์อะไรครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกมะม่วงพันธุ์อะไรฮะ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นเออนะครับชื่อร้านมะม่วงน้ำปลาหวานเปรี้ยวปากไฮโซนะครับดูนะนะชุดละเท่าไหร่ครับชุดละเท่าไหร่
ชุดละสามสิบห้าบาทจ้า
อ่าชุดละสามสิบห้าบาทนะครับนะใครจะเข้ามาอุดหนุนมาลองลิ้มชิมรสมาได้เลยอยู่ตรงทางออกวัดวัด
วัดหลวงปู่
วัดหลวงปู่อีสัตหีบ
ตรงข้ามกับธนาคาร
ตรงตรงข้ามกับแบงค์ออมสินนะฮะเดี๋ยวผมรับหนึ่งชุดครับเอาลงมีลูกเหลืองๆไหมชุดเหลืองๆอ่าเดี๋ยวแกสับให้นี่เหลือง
จะสุกไป
ๆแก้วขมิ้น
ใช่นี่เนาะ
อ่าได้ครับได้ครับนี่
ลองชิมไหมคะ
ขายขายแต่กี่โมงครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะลองชิม
โอ้ไม่ทันแล้ว
อือหือหนูมาตั้งแต่สองโมงครึ่ง
อือหือ
แต่จะออกมาตรงนี้ประมาณสิบโมงตอนเช้าจะอยู่ในวัดก่อนตรงกับทางเข้าห้องน้ำเห็นอยู่ตรงเนี้ย
อ๋ออยู่ในวัดก่อน อืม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 
ทางออกของข้างงานนี่เหรอ
แล้วก็เที่ยงเที่ยงออกมาตรงนี้
ประมาณสิบโมง
ผมว่าไปไหนเนาะวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยอ่ะแก้วขมิ้นเนี่ยแล้วก็น้ำจิ้มแกเนี่ยนะดูเป็นชุดแบบนี้เลยชุดเดียวจะอยู่ไหมเนี่ยผมเดียวสองชุดเลย
สามชุดไหมคะ
อืม
สามชุดร้อย
เฮ้ยไม่เอาเอาสองชุดพอแล้วเอามาสองชุดดีกว่าชอบดูแกทำไง นะฮะ ชื่อร้าน เอาเยอะมะม่วงน้ำปลาหวาน ไฮโซ นี่แกทำหม้อนี่หมดทุกวันนะ
ทุกวันค่ะ
ตั้งแต่สองโมงเช้าใช่ไหมฮะ
ได้
จนถึงประมาณกี่โมงครับ
ก็แล้วแต่บางทีเต็มที่ก็บ่ายสาม
บ่ายสามนะครับบางวันก็บ่ายสามหมดแล้ว ใครมาช้าก็ไม่ทันกินแล้วกัน เนาะนะฮะก็มาอุดหนุนกันได้ครับ
แถมให้ค่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยเลยแหละ มาเลย โอ้โห โอเคครับ นะฮะ ใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็ใครอยากจะมาชิม
ขอบคุณค่ะ
น้ำปลาหวานอร่อยอร่อยก็
อันนี้สิบบาท
ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับแบงก์ออมสินนะฮะ อยู่ในตลาดสัตหีบเลยนะฮะ อร่อยครับ อ่า เดี๋ยวไปก่อนแล้วครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไปกินต่อแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เป็นไงเลยครับ